สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 มกราคม 2564 ตอนนี้เป็นตอนที่ 44 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ดวงชะตาที่เป็นกฎเกณฑ์พิเศษสละดิถี ที่ดิถีวันสละดิถีไปตามธาตุที่มีกำลัง และหรือธาตุที่มีจำนวนมากต่อนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสละดิถีตามเจียซิงหรือเซียกัว ภาษาจีนเรียกว่าชงหยีแกะ ดิถีวันอ่อนราศีบนหรือราศีล่างมีตัวปีเกียบหรือปีโกยบ้างก็ได้ แต่ต้องไม่มีเจี้ยอิงหรือเพียงอิง ถ้ามีเจี้ยอิงหรือเพียงอิงแต่นั่งอยู่ในตำแหน่งถูกพิฆาต หรืออิงไม่มีกำลังถือว่ายังได้ ฐานเดือนราศีล่างต้องเป็นตัวเจียซิงหรือเซียกัว ที่ราศีล่างมีซาฮะ แล้วเปลี่ยนธาตุเป็นเจียซิงหรือเซียกัว ที่ราศีบนก็มีเจียซิงหรือเซียกัวด้วย คือพวกหยีซีเถียวหรือว่าดวงชะตาทั้งราศีบนและราศีล่างเต็มไปด้วยเจียซิงหรือเซียกัว และจะมีปีเก็บหรือปีโกยหรือเจี้ยใช้หรือเพียงใช้บ้างด้วยก็ได้ ถ้าหากมีเจี้ยใช้หรือเพียงใช้อยู่ในดวงชะตาบ้างด้วยจะยิ่งดีมาก แต่ต้องไม่มีเจี้ยกัวหรือชิกสัวเป็นอันขาด และจะไม่มีเจี้ยอิงหรือเพียงอิงด้วย คือต้องคล้อยตามกระแสอิทธิพลของเจียซิงหรือเซียกัว ถือว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ธาตุให้คุณคือเจี้ยใช้หรือเพียงใช้หรือเจียซิงหรือเซียกัวหรือปีเก็บหรือปีโกย เจี้ยใช้หรือเพียงใช้ดีที่สุดทำให้รวยธาตุที่ให้โทษคือเจี้ยกัวหรือชิกสัวหรือเจี้ยอิงหรือเพียงอิง แต่บางตำราบอกว่ากฎเกณฑ์สละดิถีตามเจียซิงหรือเซียกัวดิถีวันอ่อนหรือแข็งก็ได้ไม่สำคัญแต่ต้องมีใช้สำคัญที่สุด คือมีปีเก็บหรือปีโกยหรือเจี้ยอิงหรือเพียงอิงก็ได้บ้าง แต่ต้องมีไม่มากเพียงแต่ห้ามมีเจี้ยกัวหรือชิกสัวเท่านั้น ถ้ามีเจี้ยใช้หรือเพียงใช้ดีที่สุดจะทำให้ร่ำรวยมากกว่า ถ้าในโป๊ะหยี่หรือในดวงชะตามีตัวธาตุที่ให้โทษอยู่ด้วย แล้วถนนชีวิตเดินตัวที่ทำร้ายตัวธาตุที่ให้โทษชีวิตช่วงนั้นก็จะดี ช่อยกเว้นดิถีถ้าดิถีวันเป็นธาตุไม้เจอธาตุทองกับธาตุน้ำไม่เป็นไร ถ้าดิถีวันเป็นธาตุไม้เกิดในฤดูร้อนมีธาตุไฟมากต้องปรับอากาศ โดยใช้ธาตุน้ำในการปรับอากาศถึงจะดี ถ้าดิถีวันเป็นธาตุไฟเกิดในฤดูบี ฤดูบีคือเดือน 6ของจีนนะครับ ก็เหมือนกัน เจอธาตุทองกับธาตุน้ำได้ไม่เป็นไร ส่งผลดีเกี่ยวกับถ้าเป็นดวงผู้ชายเจ้าชะตาจะมีฐานะดี มีวาสนาเกี่ยวกับการกินและการเที่ยว ค้าขายดีแต่ส่งผลไม่ดีเรื่องลูก ถ้าเป็นดวงชะตาผู้หญิงเจ้าชะตาจะมีฐานะดี มีวาสนาเกี่ยวกับการกินและการเที่ยวเหมือนกัน ค้าขายดีลูกหลานดีและเก่งแต่จะมีปัญหาเรื่องคู่ครอง อาภัพคู่ครอง จะขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับกฎเกณฑ์พิเศษสำหรับดิถีตามเจี้ยใช้หรือ ดิถีตามเจียซิงหรือเซียกัวที่เรียกว่าชงหยีแก่นะครับ ต้องเป็นเงื่อนไขที่ว่า ดิถีวันให้กำเนิดฐานเดือน ราศีล่าง คือต้องเป็นเจียซิงหรือเซียกัว และฐานเดือนราศีล่างยังต้องไปให้กำเนิดใช้อีก ในดวงชะตาก็จะมีแต่ตัวดิถีวันกับเจียซิงหรือเสียกัวและตัวเจียใช้หรือเพียงใช้ เป็นดวงสามธาตุ ดิถีวันคือตัวเรา ดิถีวันคือตัวเรา เจียซิงเซียกัว คือลูกของเรา เจียซิงเจียกัวคือลูกของเราเจียใช้หรือเพียงใช้คือลูกของลูกเรา อันนี้เป็นเจียใช้นะครับ เจียใช้หรือเพียงใช้คือลูกของเรา หรือลูกของเจียซิงอันนี้เป็นลูกของเจียซิงเพราะดินเกิดทองครับ หรือลูกของเจียซิงหรือเซียกัวภาษาจีนเรียกว่า จี้เอี่ยว อ้ว จี้เอี่ยวอัวยี่ไอ จี้เอี่ยวอัวยี่ใจเกี้ยงยี่ จี้เอี่ยวอัวยี่ใจเกี้ยงยี่ หมายความว่าลูกของเราได้พบลูกของเรา ลูกของเราได้พบลูกของเราอีกเรียกว่าชงหยีแกะ ลูกของเราได้พบลูกของเราอีก เรียกว่าชงหยีแกะต้องมีใช้ ต้องมีใช้ถึงจะรวย คนไหนเข้ากฎเกณฑ์นี้แล้วรวยทุกคนถ้าไม่รวยก็แสดงว่าถนนชีวิตไม่มีใช้ แต่ก็มีเงินทองไม่ขาดสาย ชงยีแกะไม่ดีสำหรับผู้หญิงเพราะผู้หญิงจะส่งเสริมลูก ลูกรวยทุกคนแต่อาภัพสามี ไม่ดีตรงที่ว่าอาภัพสามีนะครับถ้าเป็นดวงผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะดีรวยทุกคน แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างนะครับ ดิถีวันเป็นเต็งคือธาตุไฟที่ฐานเดือนราศีล่าง ต้องเป็น เราไปให้กำเนิดเขาเราให้กำเนิดเขาคือไฟเกิดดินนะครับ เราให้กำเนิดดินตัวนี้ จะเป็นเสียกัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียกัวของดิถีวันไฟเกิดดิน ธาตุไฟกำเนิดธาตุดินธาตุดินไปให้กำเนิดธาตุทอง ธาตุดินให้กำเนิดนี่ธาตุดินนะครับ ธาตุไฟให้กำเนิดธาตุดิน ธาตุดินให้กำเนิดธาตุทองตัวนี้ธาตุทองครับ ก็คือดวงสามธาตุ นี่ก็ธาตุดินนะครับธาตุดินหมดทั้งหมดก็ธาตุดินหมด ในโป้หยีซีเถียวหรือในดวงมีแต่สามธาตุ คือดิถีวันรวมถึง คือดิถีวันรวมถึง ปีเก็บหรือ ปีโกยอันนี้ไม่มีปีเก็บปีโกยนะครับถ้าปีเก็บปีโกยคือต้องมีธาตุไฟอันนี้มีแต่ธาตุดินกับธาตุทองนะครับ ฐานเดือนราศีล่าง เป็นเจียซิง หรือเซียกัวอันนี้เป็นเซียกัวนะครับ ฐานเดือนราศีล่างนี่เซียกัวอันนี้เจียซิงครับสองตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเซียกัวนะครับอันนี้ก็เซียกัวนี่เป็นเจียซิง เจียซิงของดิถีวันนะครับ ฐานอื่นๆมีเจี้ยใช้หรือเพียงใช้อันนี้คือเจี้ยใช้ คืออยู่ฐานเวลาราศีล่างครับแบบนี้เรียกว่าชงหยีแกะ ลักษณะดวงแบบนี้เรียกว่าชงหยีแกะนะครับ ธาตุที่ให้คุณคือธาตุไฟกับธาตุดินและธาตุทอง ธาตุที่ให้โทษคือธาตุน้ำกับธาตุไม้ ดวงต่อไปครับ ดิถีวันเป็นโบคือธาตุดิน เกิดอยู่ในเดือนอิ่ว คือธาตุทองเป็นเซียกัวในดวงชะตามีแต่ธาตุดินกับธาตุทอง มีแต่ธาตุดินกับธาตุทองและธาตุน้ำ ธาตุดินให้กำเนิดธาตุทอง ธาตุดินให้กำเนิดธาตุทอง ธาตุทองให้กำเนิดธาตุน้ำ ในโป๊หยี่ซีเถียวหรือในดวงชะตามีแต่สามธาตุแบบนี้เรียกว่าชงหยี่แกะ มีแต่สามธาตุนะครับ ธาตุดิน ธาตุทองธาตุน้ำ เรียกว่าชงหยี่แกะธาตุที่ให้คุณคือธาตุดินกับธาตุทองและธาตุน้ำ ธาตุที่ให้โทษคือธาตุไม้กับธาตุไฟตัวอย่างต่อไปครับ ดิถีวันเป็นเต็ง คือธาตุไฟเกิดอยู่ในเดือนบี คือธาตุดินเป็นเจียซิง ในดวงชะตามีแต่ธาตุไฟธาตุดินและธาตุทอง ในดวงชะตามีแต่ธาตุไฟ ธาตุดิน และธาตุทอง ธาตุไฟให้กำเนิดธาตุดินธาตุไฟให้กำเนิดธาตุดิน ธาตุดินให้กำเนิดธาตุทอง ธาตุที่ให้คุณ คือธาตุไฟกับธาตุดินและธาตุทอง ธาตุที่ให้โทษคือธาตุน้ำกับธาตุไม้อันนี้ก็ชงหยีแก่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการสละดีถี ดีถีวันสละดีถีไปตามธาตุที่มีมาก หรือมีกำลังภาษาจีนเรียกว่าชงซีแก่ ดีถีวันอ่อนมีหนึ่งตัวเดียวๆราศีบนและราศีล่างไม่มีตัวส่งเสริมดิถีวันและไม่มีปีเกียบหรือปีโกยหรือเจี้ยอิงหรือเพียงอิงนั่นเอง เกิดมีปีเกียบหรือปีโกยหรือเจี้ยอิงหรือเพียงอิงแต่ไม่มีกำลังหรือนั่งอยู่ในตำแหน่งถูกพิฆาตถือว่ายังได้ในพระหยี่ซีเถียวหรือดวงชะตาทั้งราศีบนและราศีล่างเต็มไปด้วยเจี้ยใช้หรือเพียงใช้กับเจี้ยกัวหรือชิกสัวกับเจี้ยซิงหรือเสียกัว จะมีอยู่สามธาตุ ด้วยกันคือใช้กัวเจี๊ย คือต้องคอยตามกระแสอิทธิพลของสามธาตุแล้วสามธาตุนี้ธาตุไหนแข็งแรงที่สุดก็ให้เอาธาตุนั้นเป็นตัวธาตุสำคัญและเอาตัวส่งเสริมธาตุที่แข็งแรงที่สุดเป็นธาตุสำคัญรองลงมาถ้ามีสองธาตุที่สำคัญพิฆาตกันให้เอาตัวกลางเป็นธาตุสำคัญ คือต้องคอยตามกระแสอิทธิพล ของใช้กัวเจี๊ย หรือเรียกว่าดวงสามธาตุถือว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ ธาตุที่ให้คุณคือเจี้ยใช้หรือเพียงใช้หรือเจี้ยกัวหรือชิกสัวหรือเจียซิ่งหรือเสียกัว ธาตุที่ให้โทษคือปีเก็บหรือปีโกยหรือเจี้ยอิงหรือเพียงอิง ถ้าในดวงชะตาหรือพระเยซูเถียวมีตัวธาตุที่ให้โทษอยู่ด้วยแล้วถนนชีวิตเดินตัวที่ทำร้ายตัวธาตุที่ให้โทษชีวิตช่วงนั้นก็จะดี ส่งผลดีเกี่ยวกับถ้าเป็นดวงผู้ชายเจ้าชะตาจะมีฐานะและความมั่น และความเป็นอยู่ดีถ้าเป็นดวงชะตาผู้หญิงเจ้าชะตาก็จะมีฐานะและความเป็นอยู่ดีตัวอย่างนะครับ ในดวงชะตาที่ฐานปีราศีบนมีตัวอีก คือธาตุไม้เป็นตัวส่งเสริมดิถีวัน ดิถีวันก็ธาตุไม้นะครับไม้เกิดไม้ เพียงตัวเดียวที่มีอยู่นี่มีตัวเดียวนะครับที่ส่งเสริมดิถีวัน ที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุดินกับธาตุไฟและธาตุทอง ที่ราศีบนและราศีล่างมีแต่ธาตุดินธาตุไฟและธาตุทองธาตุดิน ธาตุไฟและธาตุทอง ดิถีวันอ่อนเกินไปดิถีวันจึงต้องคล้อยตามกระแสของสามธาตุนี้ไป อย่างนี้เรียกว่าชงซี่แกะที่ไม่บริสุทธิ์ ธาตุที่ให้คุณคือธาตุไฟกับธาตุดินและธาตุทองธาตุที่ให้โทษคือธาตุไม้กับธาตุน้ำตัวอย่างต่อไป ดิถีวันเป็นกุยคือธาตุน้ำเป็นตัวเดียวๆไม่มีตัวเสริมเลยไม่มีธาตุทองกับธาตุน้ำดิถีวันอ่อน ดิถีวันจึงต้องคอยตามกระแสของธาตุไม้กับธาตุไฟและธาตุดินเป็นดวงสามธาตุ อย่างนี้เรียกว่าชงซีแกะ คอยตามดิถีวันต้องคอยตามธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดินนี่ธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ ธาตุไฟ และธาตุดิน อย่างนี้เรียกว่าชงซีแกะธาตุที่ให้คุณคือธาตุไม้กับธาตุไฟและธาตุดิน ธาตุที่ให้โทษคือธาตุน้ำกับธาตุทองตัวอย่างต่อไป ดิถีวันเป็นกุยคือธาตุน้ำ โดยในดวงชะตามีธาตุไม้กับธาตุไฟเยอะ ในดวงชะตามีธาตุไม้ กับธาตุไฟเยอะ แต่ที่ฐานเดือน ราศีบนมีตัวกุยคือธาตุน้ำอยู่หนึ่งตัว เสริมดิถีวันแต่ตัวกุยที่ฐานเดือน พิฆาตกับตัวเต็ง ตัวกุยพิฆาตตัวเต็ง และตัวกุยที่ฐานเดือน ราศีบน ยังนั่งอยู่บนตัวเบ้า ทำให้ตัวกุยที่ฐานเดือนถึงจะมีอยู่ก็เหมือนกับว่าไม่มี เพราะว่าน้ำต้องเกิดไม้ ถูกถ่ายเทจนหมดแรง ดิถีวันเลยจึงอ่อน ดิถีวันจึงต้องคล้อยตามกระแสของธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดินไปดิถีวันต้องคล้อยตามธาตุ ไม้ ธาตุไม้ธาตุไฟต้องคล้อยตามธาตุไม้ธาตุไฟ และธาตุดินไป เรียกว่าชงซีแกะตัวธาตุที่เสริมดิถีวัน ถ้าหากมีในดวงชะตาไม่ว่าที่ราศีบนหรือราศีล่างอยู่หนึ่งตัวแต่ถูกพิฆาตหรือถูกชงไป ตัวธาตุที่เสริมดิถีวันนะครับถ้าหากมีในดวงชะตาไม่ว่าที่ราศีบนหรือราศีล่างอยู่หนึ่งตัวแต่ถูกพิฆาตหรือชงไป ก็เท่ากับว่าไม่มีตัวเสริมดิถีวันหนึ่งตัวนี้เรียกว่าชงซีแกะไม่บริสุทธิ์ อันนี้ ตัวนี้นะครับทำให้ไม่บริสุทธิ์นะครับ ธาตุที่ให้คุณคือธาตุไม้กับธาตุไฟและธาตุดินธาตุที่ให้โทษคือธาตุน้ำกับธาตุทอง วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยก็ถามผมได้นะครับแปะยง 0816256285 ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งกดทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ